คดีสะเทือนขวัญที่ผู้คนจับตาเกิดอะไรขึ้นกับสังคมของเราทำไมมนุษย์หนึ่งคนโหดเหี้ยมได้ถึงเพียงนี้เรื่องนี้เป็นอย่างไรไปดูกันครับ เรื่องนี้เริ่มต้นเมื่อเช้าของวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปากคลองรังสิตได้รับแจ้งข่าวจากชาวบ้านว่าพบร่างของหญิงเปลือยกายถูกทิ้งอยู่ใต้กองขยะบริเวณตำบลบางพูนอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีทันทีที่ไปตรวจสอบพบว่าร่างของหญิงคนดังกล่าวถูกห่อไว้ด้วยผ้าห่มสีเทามีเข็มขัดของมหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งหนึ่งมัดเอาไว้อยู่ประมาณ3เส้นมีเศษขยะถูกวางทับเอาไว้เสมือนต้องการที่จะอำพรางสายตาของผู้ผ่านมา เจ้าหน้าที่เปิดห่อผ้าดูพบว่ามีร่างของผู้หญิงเปลือยกายนะครับเป็นผู้หญิงผมสั้นที่ลำคอเนี่ยมีแผลฉกรรจ์ยาวเลยเหมือนกับถูกของมีคมปาดเข้าไว้ ข้อมือทั้งสองข้างถูกตัดทิ้งใต้รักแร้มีดัมเบลเป็นตัวถ่วงน้ำหนักอยู่2อันวางอยู่ข้างๆเชื่อว่าคนร้ายต้องการที่จะอำพรางศพไม่ให้ตรวจสอบได้ว่าผู้ตายนั้นเป็นใครและก็อาจจะมีความต้องการที่จะนำศพนั้นไปถ่วงน้ำเพื่ออำพรางคดี ทางด้านพยานที่อยู่ในจุดดังกล่าวนะครับระบุว่าเมื่อช่วงประมาณ 5:00 นของในวันนั้นนะครับเห็นเป็นผู้ชายอายุประมาณ 20 ต้นๆบวกลบนะครับขับขี่รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i สีดำเข้ามาที่จุดเกิดเหตุและก็นำของบางอย่างซึ่งมีลักษณะใหญ่พอประมาณเลยเนี่ยเอามาทิ้งเอาไว้แล้วก็นำเอาเศษขยะมาทับจนกระทั่งมันมีเสียงหมาเห่านะครับอยู่ตรงนั้นแล้วคนร้ายก็ขับรถหนีออกไปผ่านไปได้ไม่นานสักประมาณ 20-30 นาทีให้หลังชายคนดังกล่าวที่ถูกกล่าวถึงเนี่ยก็เดินทางกลับมาอีกแล้วนะครับในบริเวณที่เกิด ในบริเวณที่พบศพ ของผู้เสียชีวิตพยานเข้าไปสอบถามว่าเอาอะไรมาทิ้งเนี่ยให้เก็บเอาออกไปเลยนะ แล้วก็ได้คำตอบมาว่าเอาของรักมาทิ้งนะฮะ ก่อนที่จะขี่รถออกจากจุดเกิดเหตุไปอีกครั้งแล้วพอเข้าไปตรวจสอบพบว่าเป็นศพครับเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบพบว่าผู้ตายเนี่ยชื่อว่าน้องมิงนะครับเชื่อกันว่าอย่างนั้นนะครับเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งหนึ่งอายุ 18 ปีเรียนอยู่ชั้นปีที่ 1 ในคณะศึกษาศาสตร์ ส่วนผู้ก่อเหตุนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบทราบเอาภายหลังมาเพราะว่าเป็นแฟนหนุ่มที่เรียนอยู่ในสถาบันเดียวกันคบหากันมานานหลายปีชื่อนายแซนอายุ 18 ปีเรียนทางด้านโภชนาการอาหารจากการติดตามตัวพบว่าคนร้ายหลบหนีกลับไปที่บ้านและพยายามจะจบชีวิตหนีความผิดเนื่องจากความเครียด คนร้ายกินยาเกินขนาดนะครับแต่ทว่ายมบาลยังไม่เปิดประตูรับพี่ชายของนายแซนเนี่ยมาเห็นเข้าแล้วก็นำตัวไปส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัว เจ้าหน้าที่สืบพบว่านายแซนเคยมีคดีล่วงละเมิดทางเพศเด็กอายุ 13 ปีเมื่อประมาณปี 2565 ในพื้นที่ของสน.คณะยาว คดีนี้ในตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยศาลอาญาเตรียมที่จะนัดไต่สวนในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้แต่ว่ามาเกิดเรื่องนี้เข้าซะก่อนนะครับต่อมาตำรวจไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุซึ่งอยู่ในหมู่บ้านที่เป็นบ้านหรูแห่งหนึ่งนะครับห่างไปจากหมู่บ้านตรงนี้แหละก็คือจุดที่พบร่างน้องมิ้งประมาณ5 กิโลเมตรเท่านั้น ตรวจค้นคราบเลือดเจอโอ้โหหลายอย่างมากในบ้านหลังนี้คืออุปกรณ์ที่เอาไว้ชำแหละศพนะครับโดยเฉพาะเลยอย่างเช่นมีดปังตอบ้างละเขียงบ้างละนะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการหั่นข้อมือด้วย เจ้าหน้าที่ได้เก็บหลักฐานเอาไว้พร้อมส่งให้กับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตรวจสอบต่อไปต่อมาในวันที่ 6 มิถุนายนตำรวจฝ่ายสืบสวนไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดหาหลักฐานนะครับพร้อมกับขอหมายศาลที่จะเข้าตรวจค้นบ้านของผู้ก่อเหตุโดยเฉพาะตรงบริเวณที่เป็นบ่อเกรอะซึ่งเชื่อว่าจะเป็นจุดที่คนร้ายนำข้อมือที่ถูกหั่นเนี่ยเอามาทิ้งเอาไว้แต่ว่าแน่นอนนะครับว่าฝีมือของตำรวจไทยนั้นไม่ธรรมดาเจ้าหน้าที่ค่อยๆสืบจนค้นพบว่าคนร้ายใช้เส้นทางขี่รถจักรยานยนต์ไปที่สะพานข้ามคลองเชียงรากถนนรังสิตปทุมธานีใกล้กับสำนักงานเทศบาลตำบลบ้านกลาง โดยกล้องวงจรปิดดังกล่าวเนี่ยจับภาพได้ว่านายแซนขี่รถจักรยานยนต์มาจอดตรงที่คอสะพานนะครับเวลาประมาณ 4:44 น.ของวันที่ 5 มิถุนายนก่อนที่จะเดินลงไปตรงบริเวณริมคลองยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยประมาณสัก30 วินาทีทำอะไรบางอย่างอยู่ก็ไม่รู้แหละจากนั้นก็จึงขี่รถย้อนศรออกไป เจ้าหน้าที่จึงเชื่อว่าบริเวณนี้แหละคือจุดที่นำเอาถุงดำ และอาจจะมีอวัยวะของน้องมิ้งนะครับซ่อนอยู่ในนั้นเอามาทิ้งไว้ตรงนี้แน่นอนนะครับว่าทีมข่าว V9 News ของเราร่วมกับนักข่าวเยอะแยะไปหมดเลยตรงนั้นเข้าไปดูตรวจสอบลงพื้นที่ร่วมกับทางตำรวจนะครับ ก็ตำรวจพบเจอจริงๆครับมีถุงดำวางอยู่ตรงนั้นเปิดออกมาเนี่ยโอ้โหไม่อยากจะบรรยายเลยครับมีทั้งมือสองข้างที่ถูกตัดออกมา แล้วก็มีกระจุกผมที่เป็นลักษณะสีแดงๆออกคล้ำๆนิดนึงที่เป็นผมย้อมไว้อยู่นะฮะถูกตัดออกมาประมาณ1ก้อนมีชุดนอน1ชุดกางเกงชั้นใน1ตัวผ้าอนามัยใช้แล้ว3ชิ้นห่อกระดาษทิชชู่เปียก1ห่อและขนม1ถุง ไม่ต้องบรรยายเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรเลยนะครับต้องบอกว่าทีมข่าวของเราคือบรรยายมาละเอียดจริงๆนะฮะแต่ผมคงไม่ได้พูดนะฮะ คือทางตำรวจเนี่ยเชื่อว่านายแซนเนี่ยนำมือของน้องบิงมาทิ้งที่จุดนี้ก่อนที่จะกลับไปที่บ้านแล้วก็เอาร่างที่เหลืออยู่นะห่อด้วยผ้าห่ม อุ้มซ้อนหน้ารถจักรยานยนต์แล้วก็เอาไปทิ้งตรงบริเวณที่ถูกพบในภายหลังนะฮะก็คือตรงใต้ทางด่วนบางพูนในเวลาต่อมา ที่จริงในช่วงเวลาเดียวกันนะครับมีคนขุดคุยภาพเก่าๆของนายแซนพบว่าภาพที่มีลักษณะเหมือนนายแซนเนี่ยเหมือนอยู่ในลัทธิอะไรบางอย่างมีการใช้เทียนมาจุดวาดเป็นรูปดาวสีแดงนะฮะแล้วก็มันเหมือนกับลัทธิซาตานอ่ะ คือตรงเนี้ยมันก็ไม่มีใครยืนยันได้ว่าเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมนี้หรือไม่แต่มันก็ทำให้เกิดคำถามสงสัยว่าเฮ้ยนายแซนเชื่ออะไรอยู่คิดอะไรอยู่ทำไมถึงก่อเหตุเช่นนี้ขึ้นมานะครับ ภาพรวมๆตรงนี้คือไทม์ไลน์ของเหตุการณ์ฆาตกรรมอำพรางที่เกิดขึ้นทีนี้เรากลับมาที่สถานการณ์ของนายแซนกันครับวันที่ 6 มิถุนายนหลังจากที่นำตัวนายแซนไปรักษาที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็อาการดีขึ้นพ้นจากขีดอันตรายแล้วเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวออกมาแล้วก็นำตัวไปสอบปากคำที่โรงพักเมื่อไปถึงโรงพักเนี่ยนายแซนก็คือทิ้งตัวเลยครับคือทิ้งตัวก็คือเจ้าหน้าที่ต้องหิ้วปีกออกมาอ่อนแอแข้งขานี่ไม่มีเรี่ยวแรงจะเดินเลยนะครับเจ้าหน้าที่หิ้วปีกเข้าไปที่ห้องสอบสวนและนายแซนไม่ตอบคำถามสื่อสักคำถามเดียวเลยครับพอเข้าสู่ช่วงค่ำของวันนั้นเจ้าหน้าที่พาตัวนายแซนออกจากห้องคุมขังไปสอบสวนเจ้าตัวนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับมีปฏิกิริยาแขนขาเนี่ยอ่อนแรงนะครับไม่ขยับไม่สามารถเดินได้เลยแล้วก็ไม่พูดกับสื่อเลยครับเหมือนเดิมเลยแม่และครอบครัวของนายแซนก็มาคอยดูอยู่ใกล้ชิดนะครับทั้งตลอดเวลาตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามที่จะสอบสวนนายแซนเนี่ยก็ร้องไห้ตลอดเวลานะครับมีแม่คอยเช็ดน้ำตาให้อยู่ไม่ห่างเช้าวันต่อมาวันที่ 7 มิถุนายนครอบครัวของนายแซนเดินทางเข้ามาเยี่ยมอีกครั้งพร้อมกับนำอาหารมาให้นายแซน โดยนายแซนเนี่ย นักข่าวเราก็แอบเห็นว่าก็พอจะมีสติกินข้าวได้บ้างนะฮะ ผู้เป็นแม่ของนายแซนเนี่ยเจอนักข่าวให้สัมภาษณ์ก็ร้องไห้ตลอดเวลาครับขอโทษกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วก็ขอโทษกับสิ่งที่นายแซนได้กระทำลงไปซึ่งต้องบอกยอมรับจริงๆว่ามันกระทบกับสังคมจริงๆฮะแหล่งข่าวระบุว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยนายแซนนอนอยู่ในห้องกับน้องมิ้งและก็มีปากเสียงกันในเรื่องอะไรก็ตามนี่แหละนายแซนพลั้งมือลงมือบีบคอน้องมิ้งจนสิ้นใจจากนั้นด้วยความตกใจครับก็จึงเอามีดเข้าไปปาดที่ลำคอ ไม่รู้ว่าตกใจแบบไหนนะฮะแล้วก็ตัดข้อมือของน้องมิ้งทิ้งเอาไว้เพื่อที่จะเอาไปอำพรางศพ เชื่อว่าคงจะเป็นลักษณะของการจัดการศพนะฮะโดยที่แหล่งข่าวระบุว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับลัทธิซาตานที่ถูกกล่าวถึงก่อนหน้านี้แต่อย่างใด ต่อมาตำรวจได้ควบคุมตัวนายแซนออกจากห้องคุมขังโรงพักเพื่อจะไปฝากขังต่อที่ศาลจังหวัดปทุมธานีโดยเมื่อเจอนักข่าวที่มารอทำข่าวในตอนนั้นเนี่ยนายแซนก็เหมือนเดิมครับเกิดอาการแขนขาอ่อนแรงอีกแล้วนะฮะหลับตาเลยครับทีนี้ทิ้งตัวเจ้าหน้าที่ก็เหมือนเดิมหิ้วปีกครับ หิ้วปีกพากันขึ้นไปบนรถควบคุมตัวของผู้ต้องหา ซึ่งนักข่าวก็ไม่ได้คำตอบอะไรจากเจ้าตัวนะครับนายแซนว่าสาเหตุใดทำไมถึงต้องทำขนาดนี้แรงจูงใจคืออะไรยังคงไม่มีคำตอบ ทางฝั่งของครอบครัวยังไม่มีการยื่นขอประกันตัวนายแซนแต่อย่างใดทางด้านแม่ของผู้ตายนะครับน้องมิ้งเดินทางมาพร้อมกับนายไพศาลเรืองฤทธิ์ทนายความชื่อดังเพื่อดำเนินการยื่นเอกสารเตรียมขอรับศพที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติโดยจะมีการทำพิธีเชิญวิญญาณน้องมิ้งในจุดเกิดเหตุเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาตามความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
V9 News ข่าวจริงชัดเจน